ครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนไพ่ Tarot ทุกท่านนะครับผมบิวครับจากเพจนาฬิกาไพ่ Tarot ก็วันนี้จะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าคนแบบไหนฟังเสียงจากไพ่ได้ดีนะครับ ก็ ในการอ่านไพ่นะครับแบบ ที่ไม่ใช่การท่องจำนะครับเราจะ อ่านภาพโดยตรงจากหน้าไพ่นะครับแล้วก็ใช้สัญชาตญาณนะครับ เพื่อที่จะออกคำตอบออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อ ครั้งที่ผมไป สัมมนา การอ่านไพ่ของอาจารย์สมบูรณ์นะครับ อาจารย์สมบูรณ์บอกว่า คนที่มีลักษณะ ที่เหมือนกับว่าจะฟังเสียงจากไพ่ได้ดีนะครับหรือว่ารับสารจากไพ่ได้ดีเนี่ยจะเป็นคนที่ เวลาดูหนังนะหรือว่าฟังเพลงแล้วแบบมีฉากเศร้าๆมีเพลงเนื้อหาเศร้าๆอย่างเงี้ย คนนั้นเขาจะแบบน้ำตาซึมนะหรือว่าแบบร้องไห้เวลาดูหนังเศร้าๆอะไรแบบนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าคนประเภทที่เป็นแบบนี้เขาจะมีจิตใจที่อ่อนไหวง่ายนะครับเวลาเห็นไพ่นะครับก็เหมือนกับว่าจะกระทบจิตใจได้มากกว่า ที่เป็นคนปกตินะครับ บางคนดูหนังก็แบบตาแข็งๆก็อ๋อเศร้าก็เศร้าอะไรแบบนี้แต่บางคนแบบอินอะไรเงี้ยคือแบบ พอมันกระทบจิตใจมันก็จะแบบ แสดงความรู้สึกออกมาอะไรแบบนี้นะครับการอ่านไพ่ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราตั้งคำถามหรือว่า เปิดไพ่ออกมาเนี่ย แวบแรกนะครับที่เราเห็นไพ่เนี่ยมันจะกระทบจิตใจเราโดยตรงนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนไหวง่ายเนี่ยก็จะ เหมือนกับว่า สัมผัสได้มากกว่านะแต่ในเรื่องของการถ่ายทอดก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะเป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า เป็นคนที่มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับว่าลองไปดูหาดูหนังเศร้าๆนะครับ <laughs> ดูว่าน้ำตาคลอไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆนะครับไม่ใช่ทั้งหมดของการอ่านไพ่บางคนคิดว่าเฮ้ยฉันไม่เคยร้องไห้เลยเวลาดูหนังฉันจะอ่านไพ่ได้ไหมอะไรอย่างนี้ ก็อ่านได้นะครับอ่านได้เป็นปกติทั่วไปแต่ว่า คนพวกนี้ก็จะเหมือนกับว่า พิเศษเล็กๆนะฮะนิดเดียวนะครับ ที่จะเหมือนกับว่ารับข้อมูลจากไพ่อะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็ลอง สังเกตตัวเองนะครับว่าเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คุณก็อาจจะโชคดีนะครับในการที่รับสารจากหน้าไพ่ได้ดีกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอให้อ่านไพ่กันมีความสุขนะครับผม อย่าลืมนะครับอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ตั้งใจนะครับแล้วก็ใช้ไพ่บ่อยๆนะครับคุณก็จะเป็นนักอ่านไพ่ที่เก่งได้นะครับ ก็นี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ